ไปคุ้งกลับมาแล้วครับในครัวบ้านสวนทวี Channel วันนี้เนี่ยเราจะมีเทคนิคในการเก็บต้นหอมผักชีขึ้นฉ่ายนะครับให้สามารถเก็บได้นานเป็นเดือนเลยนะครับซึ่งมีกระบวนการทำเนี่ยง่ายมากๆเลยครับแต่ก่อนที่เราจะไปดูวิธีการทำนะครับรบกวนเพื่อนๆนะครับช่วยคอมเมนต์บอกกันด้านล่างนะครับว่าคลิปหน้าอยากให้ผมทำเมนูอะไรหรือว่าอยากให้ผมบอกทริคในการทำครัวอะไรนะครับหรือว่าจะคอมเมนต์พูดคุยกันก็ได้นะครับแล้วก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันไปดูกันเลย ก็นี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเก็บผักกันนะครับ อันนี้จะเป็นพวกต้นหอมผักชีนะครับนี่ที่ผมเก็บไว้ในตู้เย็นประมาณ3อาทิตย์แล้วครับ ให้ดูก่อน ก็นี่เป็นผักชีฝรั่งนะครับกับ ตัวผักชีนะครับ ถามว่ามันมีความเหลืองไหมก็มีนิดหน่อยนะครับแต่ว่ามันก็สามารถเก็บได้อีกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับก็นี่เริ่มจากต้นหอมนะครับเราก็ซื้อมาจากตลาดธรรมดาเนี่ยนะครับ ก็มา ล้างเลยนะครับ อันนี้ก็คือล้างเอาตัวดินออกนะครับ จากนั้นก็ให้เรามาลอกนะครับ แล้วก็ดูว่า ใบที่มันเหลืองๆเน่าๆนะครับก็ทิ้งไปแล้วก็เด็ด ปลายมันออกนิดนึงนะครับ ตัวรากนี่ยังไม่ต้องตัดนะครับ อันนี้หลังจากเราลอกเราก็เด็ดปลายออกแล้วนะครับให้เรานำมาล้างอีกรอบหนึ่งนะครับ จากนั้นก็เอาใส่ตะกร้านะครับ แล้วก็พักทิ้งไว้ให้มันสะเด็ดน้ำให้มันแห้งก่อนนะครับ ถัดมาเราจะทำตัวผักชีใบเลื่อยนะครับอันนี้ผมเอาไปตัดรากออกนะครับ เพราะว่าอันนี้ที่ซื้อมาเนี่ยตัวดินมันเกาะรากเยอะครับก็เลยตัดทิ้งไปเลยแต่ว่าถ้าใครซื้อมาแล้ว รากมันดินเกาะไม่เยอะก็สามารถเก็บ ทั้งรากแบบนั้นได้เลยนะครับแต่ทางที่ดีก็คือแนะนำให้ตัดรากออกแล้วก็นำมาล้างก่อนดีกว่าครับ นี่เราก็มาเลือกใบที่มันช้ำๆเหลืองๆทิ้งไปนะครับ หลังจากเราเลือกใบสวยๆนะครับแบบนี้แล้วนะครับ ให้เรานำมาใส่ตะกร้านะครับพักสะเด็ดน้ำทิ้งไว้ให้มันแห้งก่อนนะครับ แบบนี้นะครับเดี๋ยวเราทิ้งไว้ให้มันแห้งก่อนแล้วนะครับจากนั้นเราก็จะมาล้างตัวผักชีต่อนะครับ ตัวผักชีนี่ก็แช่รากมันไว้นิดนึงนะครับ เพราะว่าตัวรากมันจะมีดินเกาะอยู่เยอะ ตัวผักชีเนี่ยหลังจากเราแช่ไว้สักพักหนึ่งนะครับ ให้เรานำมีดนะครับแล้วก็มา ขูดๆออกนะครับขูดตัวรากผักชีนะครับ อันนี้หลังจากเราขัด จนรากเนี่ยขาวแล้วนะครับแล้วก็เลือกใบเหลืองๆใบเน่าๆออกไปจนหมดแล้วนะครับให้เรานำมาล้างอีกครั้งด้วยน้ำไหลผ่านนะครับ จากนั้นก็ใส่ตะกร้าไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราทิ้งไว้ให้มันแห้งก่อน จากนั้นเราก็จะมาต่อด้วยตัวขึ้นช่ายนะครับ ตัวขึ้นช่ายนี้ผมตัดรากทิ้งเลยนะครับ เพราะว่าดินเยอะมากครับ จากนั้นเราก็มาล้างนะครับ หลังจากเราแช่ทิ้งไว้นะครับ ให้เรา มาเลือก ใบที่มันเสียออกเลยนะครับ ให้เราเลือกใบเหลืองๆนะครับ ใบเหลืองๆอย่างนี้เราเลือกทิ้งไปเลยนะครับ จากนั้นผมก็จะใส่ตะกร้านะครับ พักไว้ก่อนนะครับ นี้หลังจากต้นหอมกับตัวผักชีฝรั่งของเรานะครับ แห้งแล้วนะครับ ให้เรามาเตรียม ห่อเลยนะครับ เข้าตู้เย็นนะครับ นี่ผมก็ใช้กระดาษเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เอาน้ำเนี่ยนะครับ เชื่อมตัวกระดาษนะครับ จากนั้นก็เอาผักมาห่อได้เลยนะครับ อันนี้ผัก2ชนิดนี้สามารถเก็บรวมกันได้นะครับ แล้วก็ห่อเลยนะครับ ไม่ต้องคลุมหัวท้ายทั้งหมดนะครับ ให้เหลือไว้นิดนึงให้ อากาศสามารถเข้าไปได้นะครับ จากนั้นผมก็จะนำใส่ถุงนะครับ แล้วก็นำไปใส่ตู้เย็นครับ สำหรับผักชีก็ทำเหมือนกันนะครับ แต่ว่าผักชีเนี่ยผมจะแยก ออกจากทุกอย่างนะครับ เพราะว่าตัวใบผักชีเนี่ยมีค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็บางทีมันอาจจะเน่าเสียง่ายได้มากกว่าผักชนิดอื่นนะครับ จากใบเล็กๆของมันเนี่ย อาจจะทำให้เน่าได้ง่ายนะครับ เราจะต้อง ห่อแยกนะครับ ผักชีก็เป็นผักชีเลยนะครับ ไม่ควรห่อรวมกับผักชนิดอื่นนะครับ แล้วก็อันนี้ผมจะให้ดูอีกทีนะครับ คือสำหรับ บ้านใครมีแรปนะครับ ก็สามารถใช้แรปหรือฟิล์มถนอมอาหารได้เช่นกันนะครับ ก็ดึงออกมาแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็พันห่อตัวผักไปเรื่อยๆนะครับ แค่นี้เองครับ แต่ว่าเราเว้นให้รู อากาศเข้าไปได้นิดนึงนะครับ ถัดมาในส่วนของขึ้นช่ายนะครับ วันนี้ผมจะกำเป็นกำเล็กๆนะครับ แบบพอใช้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะใช้การแรปนะครับ เป็นกำเล็กๆแล้วก็เก็บนะครับ เพราะว่าเวลาหยิบใช้เนี่ยจะได้หยิบใช้ได้ง่ายๆนะครับ แค่นี้เองครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับเนี่ยสังเกตว่าเราต้อง เปิด ไม่บนก็ล่างนะครับ ให้ตัวอากาศมันเข้าไปเล็กน้อยนะครับ แค่นี้เราก็จะสามารถเก็บ ผักชีนะครับ ต้นหอมแล้วก็ผักชีใบเลื่อยนะครับ แล้วก็ขึ้นช่ายเนี่ยสามารถเก็บไว้ได้นานหลายสัปดาห์เลยนะครับ อย่างน้อยเนี่ย3 สัปดาห์ขึ้นไปถึง1 เดือนเลยนะครับ